มาถึงก็จุ๊บกันเลยนะคะ น้อง Pomsky อ้อนแบบสุดทุกคน นี่เลยนะคะ เป็น Pomsky มาจากเกาหลีนะหล่อมากนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศตอนน้องถึงประเทศไทยนะ ก็จะออกมารับอากาศเมืองไทยกันนะคะ แรงก็จะเหลือหน่อยแหละวิ่งเลยนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆเนาะตัวก็แค่นี้เองนะคะ ดูนะทุกคนเขายกมือทักทายนะจ๊ะ นี่ค่ะก็จะมาปล่อยพลังฉบับ Pomsky นะคะ วิ่งหลุนๆไปเลย ความเหล่ท่อหลอดเท่นี้ ก็ต้อง Pomsky นั่นแหละค่ะ ได้ความหนุ่มตาน้ำข้าวมาได้จ้างจิ๋วๆมาแจกความสดใสแล้วเนี่ยน่ารักมากทุกคนค่ะดูสิและนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่คุณลูกค้านะคะ ได้มารับน้องนะคะ เขาเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วทุกคนมาถึงปุ๊บก็นี่เลยนะคะ จุ๊บนะคะอ้อนไม่หยุดนะคะ แล้วก็ดูนะเขาจะซบๆกดๆน่ารักมากอะทุกคนใจละลายเลย เจ้าหมาเด็กนี่เขาอ้อนเก่งเนอะนี่นะคะ ดูดิมีการเหนี่ยมอายเล็กๆนะ <laughs> น่ารักจริงๆอะค่ะ นี่พอลงที่พื้นนะคะ ก็ยังดมๆนะทำความรู้จักนิดนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยก็วิ่งปู๊ดเลยนะคะโอ้โหอยากจะเล่นอยากจะอะไรเลยน่ารักน้องก็ได้บ้านใหม่อันแสนอบอุ่นแล้วนะ ก็ดีใจด้วยนะเจ้าตัวเล็กขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ไว้ใจเลือกรับน้องจากทาง Tagnimal ใครสนใจอยากมีน้อง Pomsky น่ารักน่ารักแบบนี้บ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นน้องหมาพันธุ์อื่นๆ ก็สามารถดูได้เลยที่แอป Tagnimal หรือ www.tagnimal.com นะคะ